ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ ศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด -19 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีประกาศขยายเวลาการปิดการเรียนการสอนจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้
ตามที่ศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ออกประกาศฉบับที่ 2 เรื่องการปิดการเรียนการสอนและให้ใช้มาตรการและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ลงวันที่ 13 มีนาคม 2563 นั้นบัดนี้ได้มีประกาศจังหวัดปทุมธานีเรื่องสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวฉบับที่ 5 ลงวันที่ 3 เมษายน 2563 เพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดไปในวงกว้างและลดโอกาสการแพร่ระบาดของโรคในสถานที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงสูงประกอบกับนายกรัฐมนตรีได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ในสหราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 คณะกรรมการศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในการประชุมเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2563 จึงมีมติเห็นชอบให้ออกประกาศเรื่องขยายเวลาการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. ตามประกาศศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ออกประกาศฉบับที่ 2 ข้อ 1 ให้ปิดการเรียนการสอนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 17 เมษายน 2563 นั้นให้ขยายเวลาการปิดการเรียนการสอนไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 2. การจัดการเรียนการสอนให้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ทั้งระบบในภาคการศึกษาฤดูร้อนปีการศึกษา 2562 โดยดำเนินการตามแนวปฏิบัติการลงทะเบียนเรียนที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนกำหนดทั้งนี้ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2563 เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น อาทิตยาปกทานัง วิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
กรมศุลกากรเผยหน้ากากอนามัยชุด PPE ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เครื่องวัดไข้และเครื่องช่วยหายใจสามารถนำเข้าได้ตามปกติ กรมศุลกากรชี้แจงกรณีเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการนำเข้าสินค้าเกี่ยวกับการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 ตามที่มีการเผยแพร่หนังสือจากผู้ประกอบการไปตามสื่อออนไลน์ต่างๆมีเนื้อหาว่าเรื่องด่วนจากด่านศุลกากรเรื่องการหยุดนำเข้าสินค้าคือหน้ากากอนามัยชุด PPE ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เครื่องวัดไข้และเครื่องช่วยหายใจนั้นกรมศุลกากรขอเรียนว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด กรมศุลกากรไม่เคยมีหนังสือแจ้งผู้ประกอบการหรือผู้นำเข้าเกี่ยวกับการหยุดนำเข้าสินค้าเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยชุด PPE เพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 เครื่องวัดไข้และเครื่องช่วยหายใจโดยยังคงสามารถนำเข้าสินค้าดังกล่าวได้ตามปกติ รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี